สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้านะเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนเนาะทุกอย่างเขียวขจี อันจะพาทุกคนชมกระเช้าสีดาค่ะ ที่บริเวณวัดพระธาตุดอยน้ำโมค่ะ เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ ช่วงหน้าแล้งจะไม่ค่อยงามเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่จะสวยมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะเนี่ยค่ะ เขาระยะลงมานะคะ อ่าแพนไปทางนี้หน่อยนึงนะคะ ถ้าตัวเมียเขาจะไม่สวยค่ะ อ่าตรงปลายนิ้วมือนะคะนั่นคือตัวเมียนะคะ เขาเขาจะไม่ยาวมากค่ะ ส่วนอันนี้ก็ตัวผู้นะคะเนี่ย เขาสวยมากๆ ข้างบนนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวอันพาชมบริเวณโดยรอบๆเนาะ มาตรงไหนนะคะ มีสองตัวเลยค่ะ ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเขาระยะลงมาสวยมากๆเลยเนาะ มันเขากว้างอะค่ะ อ่า คนเมืองเรียกตองห่อข้าวยาบา <laughs> เขาเหมือนใบตองห่อข้าวค่ะ ใบใหญ่ๆเนาะ ถ้าตัวผู้นี่กาบเขาจะไม่ใหญ่มากค่ะ แต่เขาเขาจะเยอะเห็นไหม ระยะลงมานะคะ อ่า ตรงนั้นอีกสองตัวเห็นไหม สวยมากๆเลยค่ะ อ่า ตัวนี้อันไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่า เขาเขามีนิดเดียว เนี่ยค่ะ สวยเนาะ กระเช้าสีดานะคะ หลากหลายสายพันธุ์ เนี่ยตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียเขาเขาไม่ใหญ่นะคะ เขาเอ้ยเขาเขาเขาไม่ระยะเขาจะประมาณนี้ค่ะ ตรงปลายนิ้วมืออันน่ะ อันนี้คือเป็นตัวเมียเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ เขาสวยมากๆเลย <laughs> ยุงกัดมือ อันนี้ก็อีกสองตัวนะคะ สดชื่นเนาะ หน้าฝนนะ มองไปตรงไหนก็เขียวขจีไปหมดเลย หลากหลายสายพันธุ์แต่ละตัวก็เขาไม่เหมือนกันนะคะ เขาของกระเช้าสีดา ไอ้ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูดิ ไอ้นี้สวยเนาะ กาบข้างบนน่ะสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ เขายิงไล่นกนะคะเพื่อนๆ นกเขาหวานข้าวแล้วนกมากินข้าวนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะคะเนี่ย สวยมากๆเลย ว่าไปทางไหนดี <laughs> เยอะมากๆนะคะ อ่า ตรงนั้นก็สวยเนาะ ตรงปลายนิ้วมือน่ะ อ่ามาตรงนี้ค่ะ ตรงพญานาคนี่ก็สวยนะคะ โอ้ข้างหน้าอันนี้ก็มีอีกนะคะ อ่าถอยลงมาหน่อยนะคะ อ่าอยู่บนหัวท้าวเวสเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย กระเช้าสีดาค่ะ กระเช้าสีดาก็คือเกาะต้นไม้ทั่วไปนะเขาก็คือกาฝากชนิดหนึ่งนั่นแหละค่ะ เขาเรียกกระเช้าสีดา ชื่อเพราะนะคะ <laughs> ภาษาไทยบ้านก็คือกาฝากชนิดหนึ่งนะคะ คือเขาก็อาศัยแบบน้ำน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ต้นไม้หลักนะคะ เพื่อเลี้ยงชีพนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์นะคะ อ่า เดี๋ยวอันจะพาดูตัวเมียนะคะ อันนี้ตัวเมียของแท้เลยนะคะ เนี่ย ไม่มีเขาเลยมีแต่เรา <laughs> นะคะ ตัวเมียเขาจะเป็นกาบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกาบเฉยๆนะคะ กาบแบบไม่มีเขานะคะ เขาเรียกตองห่อข้าวยาบา เพราะว่าสามารถเอาไปเอาห่อข้าวเหนียวได้คือกาบข้าวใหญ่อะค่ะ อันเนี้ยค่ะ แพนมาตรงนี้ ก็มาตรงนี้อีกสองต้นนะคะ เนี่ยเขาเขาแต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางก็เขาเล็กบางก็เขาใหญ่นะคะ ก็คือเป็นกระเช้าสีดาเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์นะคะ เราก็จะเอาไอ้ไอ้น้อยๆเขาอะต้นน้อยๆแล้วไปเกาะต้นไม้แล้วเขาก็จะติดนะคะ เขาคือกาฝากนะคะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะพาไปดูข้างล่างอีกสองต้นค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นู่นนะคะ นี่ข้างหน้าอีกสองกอนะคะ ข้างหน้าอีกสองต้นนะคะ สวยมากๆ กระเช้าสีดานะคะ เพราะเขากินน้ำอิ่มมันสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูดิ สวยเนาะ ตรงนั้นเขาก็สวยนะคะเนี่ย แต่อันว่าต้นนี้สวยนะคะ อันน้นสวยกว่านะคะเนี่ย อ่านพาดูนี้อีกต้นนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ มาทำบุญใส่บาตรตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เลยพาชม กระเช้าสีดาและครูบาเจ้าท่านปลูกไว้เนาะ นะคะ สวยมากๆเลย กระเช้าสีดานะคะ เจอกันที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ